สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำข้าวมันไก่กันนะ วันนี้ผมใส่ข้าวไปแล้วนะครับผม แล้วก็ มันไก่เนี่ยคือเอามันไก่ที่มาเจียว กับมันมันนะครับพอได้มันมาเสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปอย่างนี้นะครับผมน้ำมันไก่นะฮะ น้ำมันไก่ผสมน้ำมันหมูนิดหน่อยก็ได้ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะ นี่ครับ ใส่เกลือลงไปด้วยนะ ผมใส่ไปแล้วประมาณ1ช้อนชา นี่ครับ แล้วก็ใส่ขิงลงไปด้วยนะครับ นี่ครับวิธีทำข้าวมันไก่ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆเอาไปทำได้เลยนะครับ นี่ครับ คนให้ทั่วเลยครับแล้วหุงข้าวสุก นี่ครับ ต้องเจียวจากตัวมันไก่เท่านั้นนะน้ำมันมันถึงจะ หอมนะครับผมแต่ที่เขาใช้กันถ้าไม่มีมันไก่ก็ใช้น้ำมันหมูน้ำมันธรรมดาก็ได้นะใส่ลงไป นี่ครับเราก็จะปิดฝา ปกตินี่ครับ โอเค เรามาดูกันว่า จะออกมาลักษณะใดโอเคครับ จบคลิป